ดีเจอ้อมค่ะ วันนี้ playlist เป็นลูกผสมอีกแล้วนะคะคุณผู้ฟังเยอะเหลือเกิน เพราะว่าคนนั้นอยากฟังเพลงนี้คนนี้อยากฟังเพลงนั้นมัมหมีอยากฟังเออน่ารักไหมไม่รู้นะคะ ในขณะที่อ้าวมีคนคิดถึงจินนี่จ้าจินนี่จ้าอ่ะไปกันให้สุด คนรุ่นไหนก็คนรุ่นไหนก็ได้เพลงมันอยู่ได้ทุกรุ่นนะคะคุณผู้ฟัง เพราะว่า playlist ของเราชั่วโมงนี้ค่ะฤดูของเธอนะคะนุนิวแล้วต่อกันที่ Sad Movie น่ารักไหมไม่รู้แล้วปิดท้ายที่จินนี่จ๋าค่ะห้าโมงเย็นอีกยี่สิบนาทีเรียกได้ว่าถ้าเกิดว่าอ้อมเข้าไปดูในสวพเก้าหนึ่งหรือเอ่อจสร้อย เส้นไหนไม่ติดบ้างดีกว่า การเผื่อเวลาเวลาใน Google ว่าเขาก็เลือกเส้นทางที่ดีให้เรา แต่ทั้งหมดทั้งสิ้นเวลาเขาบอกให้บวกทำใจบวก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 ไปก่อนเหมือนกันนะ โดยเฉพาะถ้าคุณจะเข้าอโศก ยินดีต้อนรับโศกสมชื่อในบางทีเลยจริงๆ ไม่ใช่เรื่องง่าย บางคนติดตั้งแต่เพชรบุรี ไม่รู้จะใช้คำไหนเทคนิคในการขับรถของคนแต่ละคนไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นนะคะ แต่สิ่งที่เหมือนเหมือนกันคือ ดูแลตัวเองก่อนที่จะขึ้นรถให้เรียบร้อยเข้าห้องนงห้องน้ำเพราะเราคาดเดาไม่ได้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างระหว่างทางนะคะคุณผู้ฟังเย็นนี้คิดว่ารถน่าจะติดโดยประมาณหนึ่งก็เอาใจช่วยส่วนคนที่เพิ่งเปิดวิทยุมาแล้วบอกว่า ขอเพลงน่ารักไหมไม่รู้ เธอเปิดช้าไปนิดนึงจ้ะดิฉันเพิ่งเปิดจบไป เมื่อเสี้ยวเสี้ยวสามนาทีที่ผ่านมาเองพักก่อนนะมัมหมีนะมัมหมีต้องพักนะคะ ยินดีค่ะมีคนบอกว่าขอบคุณสำหรับเพลงฤดูของเธอนะคะ ได้ฟังเพลงพี่นุนิวแล้วนะคะ คิดถึงมิวสิกวิดีโอที่เล่นกับน้องหมีเนยอะ บอกแล้วนาทีนี้น้องหมีนางก็นะน้องน้อยของเราก็รันทุกวงการไปทุกจุดงานชุกกว่าเซเลบบางท่านท่านหนึ่งอีกไม่ไม่รู้กี่ท่านแล้วเนี่ยคือน้องไปทุกงานน้องไปทุกที่น้องมีชุดน้องมีของขาย น้องมี เดี๋ยวน้องจะต้องมีอะไรอีกอะน้องมีบัตรคิวที่จะต้องไปเจอช่วงเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมคะซึ่งประกาศออกมาแล้วว่าเดือนหน้าน้องมีโอกาสจะไปเจอได้น้อยลงเพราะน้องติดภารกิจน้องต้องมีงาน ตารางงานอ่าอ่านทำหน้างงเดือนหน้าน้องจะมาพบปะพี่น้องประชาชนได้แค่สามวันนะคะ นี่จำวันแม่นมาก <laughs> น้องจะพบปะในวันที่หนึ่ง ยี่สิบเอ็ดใช่ไหม แล้วก็ยี่สิบแปดอ่ะจองคิวกันดีๆหาคิวกันไป จำแม่นจำแม่นจำแม่นอยู่แล้วเรื่องอย่างเงี้ยขอให้บอกเรื่องตัวเลขเนี่ยทางนี้คล่องเหมือนกับตัวเลขที่บอกคุณผู้ฟังทุกเย็นนะคะช่วงห้าโมงว่าคุณจำตัวเลขนี้ได้ไหมสองจุดหนึ่งเจ็ด กับอีกอันหนึ่ง หนึ่งจุดแปดห้าบางคนบอกเฮ้ยคุณพี่อ้อมพูดบ่อยถูกต้องนะคะเรากำลังพูดถึงดอกเบี้ย หนึ่งจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเทียบเท่ากับเงินฝากประจำ สองจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนี่คือเงินฝากดอกเบี้ยสูงแบบจัดเต็มที่ออมสินเขาจัดให้กับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษแบบสิบเอ็ดเดือนที่รับอัตราดอกเบี้ยอย่างที่อ้อมบอกคุณผู้ฟังคือ หนึ่งจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเทียบเท่ากับเงินฝากประจำ สองจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีจ่ายดอกเบี้ยเมื่อฝากครบสิบเอ็ดเดือนนะคะเพียงคุณเปิดบัญชีขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทฝากได้ทั้งบุคคลธรรมดาและนิติบุคคลสำหรับบุคคลธรรมดารับดอกเบี้ยเต็มไม่เสียภาษีฝากเลยได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาตั้งแต่วันที่หนึ่งนะคะที่ผ่านมาจะไปจนถึงสามสิบเอ็ดสิงหาคมนี้หรือจนกว่าธนาคารจะมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอช บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือ จี เอช บี Contact Center หนึ่งหนึ่ง หนึ่งห้า หรือที่ธนาคารออมสินทุกสาขาเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคมธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคมค่ะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ
สนับสนุนโดย เลือกอาหารแมวคานิว่า หอมอร่อย โซเดียมต่ำไม่เค็ม เครื่องประดับใส่แล้วปัง ต้องอวตาร เริ่มเจ็บคอ <coughs> ให้รีบจบด้วย Propolis Plus พักแป๊บ สูตรแป๊บ ยาดมเปปเปอร์มินต์ฟิลสดชื่น หอมอโรมาติก อร่อยทุกที่ที่มีคอนเน่ กับคอนเน่ ห้ารสชาติ Unique all you need อร่อยครบ มีวิตามินและไฟเบอร์สูง และน้ำตาลพราว น้ำตาลทรายขาว น้ำตาลอ้อยธรรมชาติตราพราว
มีเรื่องของ One Night Stand เกิดขึ้นเมื่อพุธที่ผ่านมานะคะสำหรับใครที่จะเดินเข้าดินแดนแห่งนี้ ติดตามให้ดีๆ แล้วก็บางทีต้องอ่าต้องเข้าใจด้วย เราบอกไม่ได้ว่ามันเป็นอย่างไร แต่ทั้งหมดทั้งสิ้น คุณต้องมี strategy <laughs> คิดว่าต้องมี strategy ในการวางใจตัวเองจัดใจตัวเองและดูแลตัวเองทั้งกายและใจให้เรียบร้อยนะคะ สิ่งเหล่านี้ค่ะคุณผู้ฟังเราก็จะได้ยินเรื่องของคุณผู้ฟังคนอื่นๆ ทุกๆวันพุธค่ะอ้อมก็เดาไม่ได้ว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องอะไรสองชั่วโมงจะสามสายสี่สายหรือห้าสายเราไปติดตามไปด้วยกันกับเรื่องอาหารแมวคานิว่าหอมอร่อยโซเดียมต่ำไม่เค็มเครื่องประดับใส่แล้วปังต้องอวตารเริ่มเจ็บคอ <laughs> ให้รีบจบด้วย Propolis Plus พักแป๊บสูตรเป๊ปยาดม Peppermint Field สดชื่นหอมอโรมาติกอร่อยทุกที่ที่มีคอนเน่กับคอนเน่ห้ารสชาติ Unique All You Need อร่อยครบมีวิตามินและไฟเบอร์สูงน้ำตาลพร้าวน้ำตาลทรายขาวน้ำตาลอ้อยธรรมชาติตราพร้าวค่ะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ
ก่อนจะลากันค่ะคุณผู้ฟังอยากจะถามว่าคุณผู้ฟังคิดว่าการออกกำลังกายที่เหมาะกับสุขภาพเราอย่างน้อยที่สุดเราต้องออกกี่นาทีเตรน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 คุณผู้ฟังบางคนบอกว่าร้อยห้าสิบอะไรเงี้ยเนาะใช่ไหมอ่านว่าร้อยห้าสิบไหมร้อยห้าสิบนาทีป่ะต่อสัปดาห์นะไปอ่านเจอคำนี้แล้วแบบเอาจริงนะคนไม่ออกมันจะท้อเหมือนกันบอกว่าเพื่อสุขภาพที่ดี ดับเบิลยู เอช โอ แนะนำให้ผู้ใหญ่ทุกคนออกกำลังกายระดับปานกลางด้วยนะไม่ใช่ระดับมากนะเอาแค่ระดับปานกลางก็พอหนึ่งร้อยห้าสิบนาทีทุกสัปดาห์เฉลี่ยวันละยี่สิบนาทียังไม่มีแรงขยับเลยอาทิเดินปั่นจักรยานและการทำงานบ้านหรืออย่างน้อยสัปดาห์ละเจ็ดสิบห้านาทีสำหรับการออกกำลังกายหนักเช่นวิ่งหรือการแข่งกีฬาเนื่องจากไม่ออกกำลังกายนั้นนะคะคุณผู้ฟังจะเพิ่มความเสี่ยงต่อผู้ที่เป็นโรคหัวใจเบาหวานมะเร็งบางชนิดและปัญหาสุขภาพจิตด้วยแล้วก็บอกว่าแนวโน้มมันจะเยอะขึ้นถึงตอนนี้มันหนึ่งในสามเลยนะคะทั่วโลกแน่นอนค่ะเราเป็นชนกลุ่มใหญ่ยินดีต้อนรับแต่เราควรจะออกจากโซนตรงนี้ไปให้ได้ไปอยู่ในโซนออกกำลังกันเถอะใครไหวไปก่อนเจอกันสวัสดี
E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ
ยังจำได้ดีวันที่ฉันมีเธอมันดีขนาดไหน All I can see is you. แต่ว่าคงต้องไป ทำได้เพียงคิดถึงเธอ oh baby ฉันยังคงละเมอแม้ว่าฉันเป็นคนเดินจากไป